สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเคสก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการปลดหนี้บัตรเครดิตนะคะ ว่าวิธีการทำยังไงค่ะ พอดีว่าเมื่อเดือนสิงหาเคสก็รับน้องใหม่มาคนนึงเป็นพนักงานใหม่ของบริษัท แล้วเขาก็มาขอความช่วยเหลือบอกว่าพี่ผมเป็นหนี้ <laughs> บัตรเครดิตติดเครดิตบูโรมานานมากแล้ว จนเขาจะฟ้องแล้วอะทำยังไงดี น้องเขาก็มาขอคำปรึกษานะคะ เคสก็เลยบอกวิธีการไปต่อรองเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกที่สำคัญคือไม่มีเงิน <laughs> ก็คือมาขอให้เคสช่วยอะไรอย่างเงี้ยมายืมเคสนะ ทีนี้วิธีการนะคะสำหรับคนที่เป็นหนี้ เคสบอกเลยว่าถ้าคุณรู้วิธีการ คุณจากที่หนี้คุณเยอะๆมาก เวลาคุณไปใช้คุณต่อรองเขามันจะลดลงได้เยอะมาก เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเคสจะเล่าให้ฟังว่ายอดหนี้ของน้องคนเนี้ย เป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ น้องเขาก็เข้ามาเขาก็บอกว่าผมเป็นหนี้ บริษัทอะสมมุติบริษัท A เป็นเจ้าหนี้นะคะ น้องเขาก็บอกว่า ผมเป็นหนี้ประมาณ 20,000 กว่า แล้วทำยังไงดี ผมอะทำอะไรไม่ได้เลยไปยื่นอยากซื้อบ้านซื้อรถทำอะไรก็ทำไม่ได้ แล้วชีวิตมันติดเครดิตบูโรมาอย่างนี้นานมากแล้ว เคสก็เลยขอดูเอกสารที่เขาแจ้งมาหน่อย ในเอกสารก็เป็นจดหมายทวงหนี้นะคะ ติดตามหนี้สินจากบริษัทที่ไม่ใช่เจ้าหนี้นะ บริษัทที่รับซื้อหนี้จากเจ้าหนี้มาแล้ว เขาก็มาทวง เขาก็ทวงบอกว่าถ้ามันน่าคนเนี้ยเคสเนี้ยน่าจะถึงขั้นสุดท้ายแล้วล่ะ ที่จะต้องขึ้นศาลแล้ว ถ้าเกิดยังไม่ใช้หนี้เขา เขาจะ ยื่นเรื่องต่อศาลภายในกี่วันกี่วันอะไรเงี้ย เคสก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ลองคุยให้ เคสก็โทรไปติดต่อนะคะ กับบริษัทที่รับซื้อหนี้มาแล้ว ก็สมมุติว่าชื่อบริษัท B แล้วกันเนาะ บริษัท A เป็นบริษัทเจ้าหนี้นะคะ บริษัท B เป็นบริษัทที่รับซื้อหนี้มาแล้วมาทวงหนี้อ่ะทีนี้บริษัท B พอติดต่อไปเคสบอกเลย เกิดความประทับใจกับบริษัท B นี้มาก บริษัทรับทวงหนี้ บริษัทที่รับซื้อหนี้มาทวงต่อนะคะ ให้บริการดีมาก เคสก็บอกว่าตอนที่เคสโทรไปเคสก็บอก น้องคะ ติดต่อ ต้องการ ขอเจรจาเรื่องหนี้ของนายคนนี้คนนี้เขาก็จะถามเลขที่บัญชีเลขที่บัตรประชาชน เลขที่สัญญา ถ้าเรามีเราก็แจ้งเขาไป ปรากฏว่า น้องลูกหนี้เนี่ยเคสขอเรียกว่าน้องลูกหนี้เนาะน้องลูกหนี้ก็บอกว่าผมมีประมาณ 20,000 กว่าแต่พอเขาเช็คปุ๊บประวัติขึ้นมาปรากฏว่าน้องคนนี้ มี2สัญญา กับบริษัทเจ้าหนี้บริษัท B อะนะบริษัท A บอกว่าเขาอะเป็นหนี้2สัญญานะมีซื้อมือถือผ่อนมือถือด้วยและอีกสัญญาหนึ่งเป็นบัตรกดเงินสด ทีนี้เคก็ถามรายละเอียดมาว่าอ่ะ สัญญาที่1เป็นยอดหนี้เท่าไหร่เขาก็แจ้งมาว่าสัญญาแรก ยอดหนี้ ของยอดหนี้เป็น 7,318 บาท 72 สตางค์นะคะแล้วสัญญาที่2ที่เป็นบัตรกดเงินสดอีก 22,174 บาท 77 สตางค์ เคก็หันไปถามน้องเขาบอกว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ใช่ของเราไหม ก็น้องเขาก็ยังงงๆอยู่เอ้ยกูเป็นหนี้ป่ะหลายๆคนเป็นอย่างนี้นะคะไม่รู้ว่าคือตอนใช้อ่ะใช้ไม่คิดจนนานไปแล้วจนลืมไปแล้วว่าผ่อนหมดไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือทั้ง2ยอดรวมกันแล้วเนี่ยเคสมาบวกแล้วนะประมาณ 29,493 บาท 49 สตางค์ เคสก็บอกน้องแล้วเนี่ยเขาจะส่งศาลแล้วเหรอ ทำยังไงได้บ้างผ่อนชำระได้ไหม ทั้งบริษัท B เขาก็บอกว่า ส่วนใหญ่บริษัทก็จะเจรจา อ่ะถ้าเจรจาไม่ส่งฟ้องใช่ไหมน้องเขาก็บอกไม่ส่งฟ้องถ้าไม่ส่งฟ้องงั้นแล้วมันจะลดเหลือเท่าไหร่ลดให้ได้ไหม น้องเขาบอกว่าสัญญาที่2จาก 22,000 กว่าบาทเนี่ย เขาจะลดได้ 18,000 บอกว่าโอ้ 18,000 เลยเหรอ น้องเขาก็ถ้าเต็มที่ก็น่าจะ 15,000 อะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกสัญญาหนึ่งล่ะ อีกสัญญาหนึ่ง 7,700 7,300 กว่าบาท บอกว่าอันนั้นน่ะมันยอดมันน้อยมันลดลงได้ไม่มากเต็มที่ก็น่าจะได้แค่ 6,000 หรือ 5,000 นะคะอะไรเงี้ย เคก็เลยบอกเขาตรงๆบอกว่า ต้องขอโทษด้วยเนาะพี่รบกวนหน่อยพอดี คุณลูกหนี้เนี่ย เขามาสมัครงานกับพี่เป็นลูกน้องใหม่พี่เป็นลูกจ้างเพิ่งมาทำงานได้7 วันเองเขาเครียดเรื่องนี้เลยมาปรึกษา เขาอะจะขอยืมเงินพี่เหมือนกู้พี่อะไป เพื่อใช้หนี้ปิดหนี้ตัวนี้แต่ถ้ามันมากเกินไปพี่ใช้ให้ไม่ได้พี่รับไม่ได้ น้องลดได้อีกเท่าไหร่เผื่อจะได้ปิดกันไปเลยเนาะไม่ต้องมาผ่อนกันอีก เคก็ต่อรองนะก็ต่อรองเราก็พูดอย่างนี้จริงๆน้องก็บอก สัญญาแรกเต็มที่ก็ 12,000 แล้วค่ะพี่ สัญญาแรกเต็มที่ก็ 5,000 สัญญาที่2เต็มที่ก็ 12,000 รวมกันแล้วก็ยังเยอะเคก็เลยบอกว่าน้องโหมันยังเยอะอยู่เลยเนาะเอาเต็มที่เนาะพี่ช่วยได้ทั้ง2สัญญารวมกันนะ 12,000 น้องไหวไหมถ้าไหวทำหนังสือมาเลยพี่จะยอมเสี่ยงเองเพราะเพิ่งมาทำงานใหม่เหมือนกันพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับพี่หรือเปล่าขนาดบริษัท A อ่ะเขายังหนีเลยยังทวงไม่ได้แล้วพี่ก็เป็นใครก็ไม่รู้เพิ่งมาทำงานกับพี่ ถ้าเขาก็หนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะเพราะว่าบริษัทเก่าเขาอะ เจอภาวะโควิดเขาก็โดนลดเงินเดือนลดวันทำงานเขาก็เลยไม่มีเงินที่จะไปใช้หนี้หรือไปเจรจาอะไร ก็พอเคสต่อ 12,000 น้องเขาก็กดเครื่องคิดเลข น้องพี่คะ สัญญาที่ 22,000 เต็มที่เลย 10,000 ถ้วนค่ะ สุดๆเลยนะคะเหลือ 10,000 ถ้วนค่ะจาก 22,000 นะแล้วก็ไอ้ 7,000 นะคะมันลดกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นค่าเป็นสินทรัพย์ มันเป็น ตัว จะเรียกว่าอะไรเป็นสินค้าเป็นตัวสินค้าไม่ใช่แบบว่าเครดิตอะไรทั่วไป ก็เลยบอกอ้าวงั้นได้เท่าไหร่น้องเขาบอกพี่หนูขออีก 2,100 เนี่ยลดได้ 4,100 แกบอกโอเคจบ พี่ยอมนะเดี๋ยวพี่จัดการให้ น้องทำหนังสือมา เนาะตามที่เราคุยกันสัญญาแรกเหลือ 4,100 สัญญาที่2เหลือ 10,000 น้องทำเอกสารเข้ามาแล้วเอกสารมาพี่จะโอนเงิน ตรงนี้สำคัญนะคะ ลูกหนี้ทุกคนควรจะรู้การที่เราเจรจาต่อรองแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอลดได้ปุ๊บขอเลขที่บัญชีแล้วไปโอนเข้าบัญชีส่วนตัวไม่ได้นะคะมิจฉาชีพมีเยอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเป็นใครเพราะฉะนั้นจะต้องให้เขาส่งหนังสือ เขาเรียกว่า อันแรกเลยคือหนังสือแจ้งยอดค้างชำระหนี้นะคะหนังสือแจ้งยอดค้างชำระหนี้เขาก็จะรายละเอียดมาว่าเราสัญญานี้เลขที่นี้บัตรประชาชนรายละเอียดพวกนี้เราก็ต้องเช็คของตัวเราว่าใช่ของเราจริงไหมเลขบัตรประชาชนถูกไหมเลขสัญญาถูกไหมยอดเงินถูกไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ชื่อของบริษัทเจ้าหนี้ด้วยอันนี้สำคัญนะคะ เพราะบางทีบางคนไม่รู้ว่าใครเอาชื่อเราไปใช้อันอื่นมันก็จะมารู้ตอนนี้ ทีนี้ อีก เอกสารหนึ่งซึ่งสำคัญคือเขาจะเรียกว่า ตัวแรกเนาะเรียกว่า หนังสือแจ้งยอดค้างชำระหนี้ อันที่สองเรียกว่าหนังสือยืนยันเงื่อนไขประนอมหนี้ ตามที่เคสเจรจาคุยกันเมื่อกี้ต้องมีเป็นจดหมายมา ยืนยันนะคะถ้าไม่มีจดหมายมายืนยันคุณอย่าโอนนะบอกก่อนคุณอย่าโอนเสี่ยงกับการโดนมิจฉาชีพแล้วถ้าเขาแจ้งมาปุ๊บ เขาก็จะบอกเลยว่า ตามที่ท่าน ชื่อนี้ชื่อนี้ได้ติดต่อเข้าโครงการประนอมหนี้ เราลดให้ท่านกี่เปอร์เซ็นต์เป็นเงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วยอดนี้เป็นที่เหลือ เป็นไปตามที่ตกลงกันไหม เขาก็จะเขียนบอกมาตามที่คุยกันไว้นี้ให้ชำระภายในกี่วัน แล้วเลขที่บัญชีที่ชำระอันนี้สำคัญค่ะ ต้องโอนไปที่บริษัท รับซื้อหนี้คือบริษัท B นะคะเพราะเขาจะเป็นตัวแทนของบริษัทเจ้าหนี้ที่จะไปเคลียร์นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูดีๆนะคะดูดีๆ อันนี้คือสำคัญค่ะ หลังจากนั้นนะ เคสย้อนนิดนึง วันที่เคสโทรไปคุยเคลียร์ให้น้องเนี่ยคือวันที่19สิงหา บริษัทนี้คือณภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะโควิดแบบนี้ใครใครก็อยากได้เงินค่ะวันที่20ประมาณ10โมง จดหมายมาเลยนะคะเดี๋ยวอันนี้เคสจะแนบไว้ในคลิปวิดีโอให้ดูจดหมายมาทั้ง2ฉบับ20มานะคะ20บ่ายๆเคสก็โอนเงินเลยหลังจากที่เช็คข้อมูลแล้วว่ามันถูกต้องคือบริษัทที่อันนี้มา อย่างนี้นะเฮ้ยมิจฉาชีพหรือเปล่า คีย์เลยค่ะเขามีเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีเข้าอินเทอร์เน็ตเข้า Google อะไรก็ได้เราก็จะเห็นว่าสถานะบริษัทของเขาใช่ไหมเขามากี่ปีบังเอิญบริษัท B เนี้ย ก็เป็นบริษัทที่เคสแอบซื้อหุ้นไว้ด้วยก็เลยรู้ว่ามันมั่นคงก็เลยสร้างความมั่นใจให้เราได้ว่าเฮ้ยบริษัทใหญ่ๆมหาชนเขาไม่โกงเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากที่โอนไปก็เป็นอันว่าจบเรื่องจบหนี้ละน้องแบบน้องโคตรดีใจ <laughs> น้องลูกหนี้นะบอกดีใจมากแล้วพอวันที่28นะเดี๋ยวเคสดูวันที่28เขาก็ออกหนังสือ ยืนยันการปิดบัญชีมาให้เห็นไหมคะโคตรไวประมาณสัปดาห์เดียวเอง หนังสือยืนยันการปิดบัญชีว่าคุณได้หมดหนี้หมดสินกับทางบริษัท A แล้ว และที่สำคัญคุณจะมั่นใจได้ไงว่าเขาทำให้คุณแล้วปิดแล้วจริง เขาก็จะไปดำเนินการกับทางบริษัท ข้อมูลเครดิตบูโรแห่งชาติใช่ไหมคะเรียกว่าอะไรนะบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ ว่าคุณได้ เขาก็จะแบบเปลี่ยนสถานะอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วอะถ้าหลังจากเราจ่ายอันนี้แล้วอะประมาณภายใน45วันเราจะไปเช็คข้อมูลเครดิตบูโรได้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเขายื่นเรื่องให้ยังถ้ายังคุณก็แจ้งไปที่เขาว่าสถานะมันยังไม่เปลี่ยนต้องทำยังไงอยากเปลี่ยนเลยไม่ต้องรอ2ปี3ปีนะคะ และด้วยความที่เชี่ยวชาญเป็นพิเศษเนาะ วันที่11กันยา หลังจากที่โอนอะไรไปหมดแล้วน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้เขาก็ไป ก็จะไปแก้ไขสถานะเครดิตบูโรนั่นแหละเพราะเคสสอนไว้ แก้ไขสถานะแต่วิธีการแก้ไขมันก็ต้องมีหนังสือเช็ครายงานข้อมูลเครดิตบูโรณปัจจุบันด้วยถึงจะแนบปรากฏว่าพอยื่นปุ๊บหนังสือรายงานข้อมูลเครดิตก็ออกมาว่าอ่ะนี่นะ หนังสือมันก็จะเป็นอย่างนี้ อาจจะกลับหัวเนาะเดี๋ยวเคสแนบให้ทีนะ มันก็จะบอกว่าเอ้ยชื่อคุณอะไรอะไรอะไรอย่างนี้นะแล้วก็สถานะน้องแบบดีใจมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อาจจะไม่เห็นเนาะ แต่เคสพับอีกที นี่นะคะ เขาเขียนไว้ตรงนี้ ข้อมูลสรุปเห็นไหมคะเลข0น้องดีใจมากเพราะว่าน้องไม่มีบริษัทหนี้สินอยู่ในข้อมูลฐานข้อมูลเครดิตแห่งชาติแล้วอะ status เป็น0เลย7วันเอง7วัน 7วันหลังจากที่ทำนะคะเนี่ยค่ะเคสก็ขอให้ข้อมูลไว้เป็นวิทยาทานเนาะแต่ เคล็ดลับอีกนิดนึงนะคะ คนที่เป็นหนี้ไม่ต้องเครียดนะสถานการณ์อย่างนี้ ถ้าคุณมีหนี้ ช่วงเวลาเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆให้คุณรีบติดต่อเขา ขอ ลดหย่อนอยากปิดคุณมีสักนิดนึงสักน้อยนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเงินก้อนไปสำหรับน้องคนนี้เนาะ จากยอดบัญชี2บัญชีเนาะ4 2 9 4 9 3.4 .49 ลบ 14,100 นี่ค่ะ จาก 29,493 นะคะ ยอดหนี้ลดลงไป 15,393 บาทเหลือแค่ 14,100 บาทซึ่งเขาต้องมาผ่อนกับเคสต่อเนาะเคสก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ยอะไรเนาะแต่แบบก็ทำบุญเห็นใจน้องๆกันนะแต่ก็คิดว่าเงินถ้ามันไม่ได้มากอะไรอ่ะช่วยกันได้แต่ก็เห็นความตั้งใจของน้องแต่เคสไม่ได้ให้กู้ยืมไม่ได้ปล่อยกู้นะคะไม่ต้องโทรมาหาเคสกันนะคะ ก็ ใครที่เป็นหนี้ตอนนี้ไปตั้งหลักอย่างแรกคุณไปเช็คข้อมูลเครดิตแห่งชาติของคุณก่อนนะแล้วก็ดูว่าของคุณนะมีกี่บริษัทที่คุณเป็นหนี้เขาอยู่เลือกเอาบริษัทที่คุณแบบติดลบข้อมูลติดลบแบบไม่ใช้หนี้มา100วัน200วันจำนวนวันมากๆอันนั้นก่อนหรืออันไหนที่มันยอดน้อยๆปิดได้ปิดก่อนเพราะว่าถ้าปิดปุ๊บจากสมมุติว่าในรายการข้อมูลเครดิตแห่งชาติของคุณมีสมมุติมี10บริษัท10บริษัทเจ้าหนี้ เอาอันน้อยๆที่คุณสามารถปิดได้ตอนนี้ปิดก่อนปิดเลยนะคะปิดเลย ปิดก่อนมันก็จะเหลือแค่9แต่ถ้าคุณไปปิดอันยอดใหญ่ๆแต่มันไม่หมดมันก็ยังเหลือ10อยู่อันนี้คืออาจจะเป็นทริคนิดนึงนะแต่ แน่นอนค่ะถ้าคุณยังส่งเป็นปกติอยู่ตอนนี้สถานะไม่ได้ติดเครดิตบูโรไม่ได้ติดลบอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ได้แบบเขาจะฟ้องหรืออะไรเงี้ยคุณยังไม่ต้องติดต่อไปคุณจะไม่ได้รับการลดหย่อนอะไรใดๆนะคะ ให้ติดต่ออันที่ แบบจะส่งฟ้อง อะไรพวกนี้ก่อนเพราะว่าถ้าจะส่งฟ้องแสดงว่ายอดหนี้ของคุณน่ะ จากบริษัทเจ้าหนี้ A มันจะถูกขายทอดไปยังบริษัทรับซื้อหนี้บริษัท B แล้วการต่อรองกับบริษัท B จะง่ายมากและลดเยอะยิ่งโควิดอย่างนี้นะลดโคตรเยอะเคสดูจากน้องคนนี้นะแบบเอ้ยลดเยอะมากอะ่ะขนาดตอนที่เคสปิดไป 400,000 เคสว่าบางบริษัทลดเยอะ แล้วนะอันนี้เยอะมากเกิน 60% เลยอะ่ะดูนับดูแล้วนะก็ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนเป็นหนี้นะคะถ้าใครอยากปรึกษาอะไรเงี้ยก็ direct โทรเข้ามาได้นะหรือว่าจะ inbox อะไรเข้ามาเคสก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะก็จะได้แบบผ่อนคลายอะไรกันบ้างคุยกันภาษาคนเคยมีหนี้สำหรับเคสนะคนเคยมีหนี้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นวิทยาทานกับเพื่อนๆต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ